วัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่นะครับนะใครที่ซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE เราก็จะไปรีวิวแบบนี้เลยชัดเจนเวอร์ลง volume ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับผมนะฮะเราตั้งเซตค่าให้เรียบร้อยเลยนะครับมีรีวิวแบบนี้มันอุ่นใจใช่ไหมครับคุณพี่นะครับถ้าใครที่กำลังดูอยู่เห็นไหมครับคือเราจะได้เห็นการใช้งานการรีวิวเสียงเห็นไหมครับแน่นอนแล้วถ้าผมจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ต้องเห็นรีวิวถูกไหมครับเพราะว่าเราซื้อไปเพื่อใช้งานเราไม่ได้ซื้อเพื่อไปตั้งโชว์ถูกปะเออเพราะนั้นเนี่ยเราต้องเห็นรีวิวสินค้าคือมันจะได้มองว่าหนึ่งเลยเนี่ยอ๋อเขามีรีวิวสองคือก็จะตั้งเสียงให้ด้วยสามคืออ๋อมัน match กับเราไหมหรือว่าการใช้งานเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับการใช้งานนี้ง่ายมากๆเลยนะครับแค่คุณเสียบหม้อแปลงมาเนี่ยมันก็จะยังไม่ติดเพราะว่าคุณจะต้องเสียบ สายกีตาร์นะครับนะสายแจ็คที่มาจากกีตาร์ก่อนแล้วกันนะครับนะมันเขียนว่า Guitar Input Power On คำว่า Power On หลายๆคนน้องๆหรือพี่ๆหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะพี่จัมโบ้ทำไมเสียบหม้อแปลงอย่างเดียวไม่ติดไม่ติดครับผมนะเพราะว่าอะไรเขาเขียนว่า power on นะครับก็คือต้องเสียบแจ็คกีตาร์เข้าไปปึ๊บ เห็นไหมครับไฟจะกระพริบขึ้นมาเห็นไหมครับอ่าแล้วมันก็รอโหลดเห็นไหมครับมันถึงจะติดแบบนี้นี่นะครับนี่คือการทำงานของระบบ power on แล้วบางคนไม่เข้าใจเอ๊ะพี่ผมเสียบหม้อแปลงอย่างเดียวแล้วพี่มันไม่ติดหรอครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า นะครับนะอย่าไปโชว์โง่ เฮ้ยไม่ใช่ อย่าไปโชว์ว่าเราไม่รู้นะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับนะเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยนะครับ มัน ออกแบบมาเพื่อให้เราเรียนรู้นะครับ เออนะบางคน บางคนโอ้ยผมก็พูดอะไรตลกเฮฮาปาร์ตี้อย่าไปซีเรียสนะบางคนเนี่ยโอ้ยพี่เสียบแต่อันนี้อย่างเดียวไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คือต้องเสียบกีตาร์ด้วยโอเคนะ เออนะเผื่อใครเข้ามาดูย้อนหลังอะไรจะได้เข้าใจตรงกันเว้ยกำลังหาข้อมูลอยู่อะไรเงี้ยพี่อะไรเงี้ยนะอ่าโอเคครับผมนะก็ set up ให้ใช้งานได้ปกติเวอร์ลง volume นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหตั้งให้แบบนี้แล้วชัดเจนแบบนี้แล้วร้านนี้นี่คือสุดจริงๆนะครับอ่ะเสียงแรกเสียง clean โอ้โหเพราะๆป่ะ เสียง มีผู้คนเป็นล้านเหตุผลเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาอย่าร้องเพลงไม่เอา พูดเฉยๆก็พอ <laughs> คือเสียงโคตรดีอะจริงๆนะครับนะเอฟเฟกต์หลายๆตัวเนี่ยนะครับมันมันมีมันมีคุณค่าและความดีงามของมันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เราเนี่ยจะปรับเป็นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญด้วยนะเออบางคนเนี่ยปรับไม่เป็นมีของดีแต่ปรับไม่เป็นอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราจะต้องเปลี่ยนเอฟเฟกต์กันบ่อยๆนะอ่านั่นคือเหตุผลหนึ่งเหตุผลเลยนะครับบางคนเนี่ยโอ้โหเล่น BOSS ME-70 ปรับออกมาได้ดีบางคนปรับออกมาไม่ถูกจริตอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีมันอยู่ที่การทดลองต่างๆด้วยแล้วกันนะครับอ่าโอเค เนี่ยคุณดูคุณฟังเสียงดู นะเพิ่มเบส เฮ้ยจะมันไปไหนวะเนี่ย นี่มันกลางค่ำกลางคืนแล้วนะผมยังอัดคลิปอยู่เลยเนี่ย <laughs> โซโร่ เห็นไหมครับนี่นะครับ <laughs> มันออกจากมืออาชีพเพราะฉะนั้นนะครับใครจะซื้อของก็ดูไว้เลยนะครับนะคุณจะได้รับความเป็นมืออาชีพแล้วก็การใช้งานเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าทุกปุ่มครับผมใช้งานได้หมดแน่นอนนะครับถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้เนี่ยนะครับผมก็จะปรับเสียงให้ฟังแบบนี้ไม่ได้แน่นอนถูกไหมอ่านะครับนะคุณคือคุณมั่นใจนะครับนะพูดง่ายๆนะซื้อขายแลกเปลี่ยนแลกเทิร์นได้ด้วยนะครับมีคอร์สสอนปรับเอฟเฟกต์และก็คอร์สสอนกีตาร์ได้ด้วยเฮ้ยคอร์สสอนคอร์สสอนกีตาร์เป็นไงอ้าวถ้าคุณเล่นกีตาร์ธรรมดา เล่นแบบธรรมดาธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้ โอ้ไล่กันมาตั้งแต่รุ่นไหนรุ่นไหนแล้วสเกลเนี่ยนะครับนะมันก็ยังไม่ไปไหนสักทีเพียงแค่ง่ายๆคุณนำเทคนิคพื้นฐานที่ผมจะใช้เนี่ย เห็นไหมแตกต่างไหมครับแตกต่างกับการไล่สเกลเฉยๆไหม แบบที่สองมันน่าฟังกว่าถูกไหมครับก็คือการนำเทคนิคพื้นฐานง่ายๆเลย การสไลด์สายการสั่นสาย vibrato เห็นไหมครับง่ายๆนำไปบวกใช้กับ pattern หรือแพลตฟอร์มที่ผมมีอยู่ในคอร์สสอนและก็รวมถึงเทคนิคการใช้คันโยกบ้างการสไลด์สายดันสายอะไรเงี้ยนะครับนั้นมันมีหมดทุกอย่างดันสายขึ้นเสียง เห็นไหมครับคือโน้ตเดียวเนี่ยมันสามารถจะสะกดคนดูได้อ่ะคุณลองฟังดู กับแบบนี้ เห็นไหมอันไหนมันน่าเกรงขามมันน่าฟังกว่ากันเห็นไหมครับนี่แหละครับนะ JUMBOH GUITAR FIRE คือสอนเอาไปใช้งานนะครับสอนก็คือคือคือในคอร์สนะในคอร์สนี่คือสอนแบบให้เอาไปใช้งานได้จริงๆแล้วที่สำคัญคือเทคนิคที่ผมสอนคือมันใช้บนเวทีจริงๆได้ไม่ว่าจะคุณจะพามาหากินเป็นอาชีพนะครับหรือว่าจะเล่นคนเดียวก็แล้วแต่นะครับทุกเทคนิคทุกอะไรเงี้ยผมรวบรวมมาแบบมันง่ายอะคุณเนี่ยคุณดีแล้วคุณก็ดันสายนะ เห็นไหมมี vibrato ด้วยอ่ะสมมุติว่าคุณแบบขี้เกียจ vibrato มีคันโยกทำไง เห็นไหมมันก็จะเพาะอีกแบบเนี่ยเห็นไหมครับคือแค่โน้ตเดียวเนี่ยคุณไหมคุณคุณ get หรือยังครับเห็นไหมอ่าเนี่ยแค่โน้ตเดียวมันสามารถจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ นะครับไม่ต้องเล่นโน้ตเยอะแต่ให้มันไพเราะเล่นอย่างไรให้มันเพราะเห็นไหมครับดีกว่าคุณไม่นั่งไล่สเกลกัน คือไล่ไปแล้วก็ไม่รู้จะไปใช้ยังไงนี่นะครับนะครับในคอร์สผมก็จะสอนการนำไปใช้เลย เห็นไหมครับคือสอนการนำไปใช้แล้วก็สร้างสำเนียงไปด้วยในตัวนี่ครับนี่คือว่าทำไมเเราจึงต้องออกคอร์สนี้มานะครับนะมันเป็นเขาเรียกว่า สิ่งที่ผมเนี่ยกำลังแบบว่าเอ้ยตอนนั้นกำลังอัดนะฮะอัดคลิปสอนพวกนี้กำลังแบบห้าวๆเลยพูดตรงๆนะครับกำลังแบบเฮ้ยได้แชมป์จากเชียงใหม่มาอะไรเงี้ยก็คือเอาสิ่งที่ผมเล่นบนเวทีที่กรรมการชอบด้วยนะเอามาใส่ไว้ในคอร์สนี้เลยนี่นะครับนะนี่คือสไตล์การ สอนของ JUMBOH GUITAR FIRE คือเราจะไม่สอนแบบว่า ถ้าแบบเล่นอยู่ในห้องอะไรไหมไม่ใช่ฮะคือเราต้องเอาแบบ ประสบการณ์บนเวทีจริงๆอ่ะนะครับเอามาสอนในคอร์สนี้นะครับประมาณนั้นนะอ่าโอเคก็พูดสอดแทรกกันไปเลยกันนะครับอันนี้รีวิว รีวิวนะครับรีวิวให้ดูแล้วก็สอดแทรกเนื้อหาขายของกันไปด้วยนะครับนะสบายๆนะเสพช่องผมก็สบายๆใครที่ชอบแบบว่าเอ้ยการปรับการอะไรก็เข้าไปได้คือมันมีคอร์สมันมีสองคอร์สต้องบอกก่อนมีคอร์สสองคอร์สนะครับ แล้วที่สำคัญคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างคุณได้การปรับหน้าตู้ปรับเอฟเฟกต์ก้อนเอฟเฟกต์ multi แทบจะทุก อันในประเทศไทยแล้วไม่ใช่เฉพาะตัวนี้นะครับคือหมายความว่า ผมลงทุนเป็นล้านครับผมฮะ Kemper เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ทู เอ็กซ์ ทรี หรือว่าจะเป็นเอ่อ Line ซิก ต่างๆ Boss โอ้โหคือคือมันมีหมดอะทุกเอฟเฟกต์ในที่เขาขายกันอะผมซื้อมาเพื่อรีวิวให้คุณดูในคอร์สคุณว่ามันคุ้มปะล่ะคุณไม่ต้องลงลงทุนเป็นล้านๆเหมือนผมหรอกนะครับแต่ผมลงทุนให้คุณแล้วแล้วที่สำคัญคือมันนำไปใช้การได้จริงๆนะครับไม่ว่าคุณจะต่อหน้าตู้หรือว่าจะต่อเข้าอ่ามิกเซอร์ต่อ return อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วที่สำคัญคือสามารถถามต่อได้อีก เฮ้ยพี่ผมปรับอย่างเงี้ยแล้วเสียงเป็นอย่างนี้ควรจะปรับยังไงถามได้อีกที่สำคัญคือ ฝีมือ sound ดีแล้วแต่ยังเล่นไม่ดีเล่นไม่เคลียร์เล่นไม่น่าฟังแถมคอร์สสอนกีตาร์มูลค่าประมาณ หกพัน กว่าบาทโอ้โหแถมไม่ฟรีอะคุณมันจะไม่คุ้มได้ไงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลองคิดดูเล่นๆนะคุณขึ้นรถไปเรียนชั่วโมงเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบบาทค่าขนมค่าข้าวไปแล้วสามอ่าสามร้อยอ่ะเป็นห้าร้อยกว่าบาทแล้วใช่ไหมค่ารถไปกลับนั่งแท็กซี่สองร้อย สามร้อย เจ็ดร้อยเข้าไปแล้วอย่าไม่รวมค่าอื่นๆพันเดียววันหนึ่งคุณใช้เงินเลยหมดแล้วพันเดียวได้แค่ชั่วโมงเดียว แต่เงินหนึ่งไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณเรียนกับผมได้ตลอดชีวิตอ่ะ มันคุ้มละคือพูดแค่นี้มันต้องโอ้โหมันต้อง get แล้วอะคนไม่คิดมากคือต้อง get แล้วอะนะครับคือมันได้สองคอร์สไม่ใช่ได้คอร์สเดียวนะต้องบอกก่อนนะใครได้คอร์สเดียวในทักผมมาได้เลยผมให้สองคอร์สเลยนะครับคือมันเป็นโปรโมชั่นเลยคือเราอยากให้อ่ะนะครับคือคือเมื่อถ้าเราให้ฟรีๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่เห็นคุณค่าไงถูกปะเออนะครับมันก็ต้องมีค่าเข้ากันบ้างนะครับเพราะว่าผมอัดมานะผมซื้อเอฟเฟกต์มาก็โอ้โหหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วอ่ะมันเป็นมันเป็นล้านอยู่แล้วครับผมเป็นเป็นล้านล้านบาทนะครับไม่ใช่แบบว่าล้าน <laughs> ขายของไม่ใช่นะนะครับแคแอค Kemper ก็ไปแสนหนึ่งแล้วถูกปะยังไม่รวมเอฟเฟกต์อื่น Helix แอล ที Helix โฟร์ Boss โอ้โหคุณลองตีก็ได้อะผมบวกให้เล่นๆเลยโอ้โหหลักแสนต้องมีอ่ะนะครับต้องมีอยู่แล้วนะครับอ่าแล้วที่สำคัญคือไม่หมดด้วยนะ คือแบบว่าเวลาผมรู้หรือว่ามีอะไรดีๆเด็ดๆผมก็จะอัดเข้าไปในกลุ่มอีกโอ้ เฮ้ยคือมันไม่จบจริงๆนะครับเรียนแบบเรียนไม่รู้จักจบดีกว่าถ้ามีอะไรอัปเดตเราก็จะอัดลงไปในกลุ่มอีกเห็นไหมเนี่ยนะครับสมมติอ่า เอฟ อี เจ็ดสิบ เนี่ยผมมีเสียงแตกมาเนี่ยอ่ะสมมติว่าผมเสียงโซโล่ เฮ้ยโซโล่แบบนี้ใช้เสียงอะไรวะ ไปดูได้อีกเห็นไหมสอบถามได้อีกเนี่ยคือมันไม่จบอ่ะจริงๆนะครับนะผมอยากจะโปรโมทเลยไหนๆโปรโมทแล้วก็ต้องโปรโมทกันหน่อยนะครับนะก็ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ <laughs> วันที่สิบ สิบเอ็ดผมจะกลับบ้านเลยนะครับวันจันทร์ถึงจะกลับมานั่งตรงนี้นะครับการรีวิวใน YouTube อาจจะแปลกๆไปหน่อยนะครับ โอ้รีวิวเราคือ เออเออคุณดูผมทำงานจนกระทั่งผมนั่งหาไว้เลยคุณคิดดูว่าผมรักทุกคนขนาดไหนเห็นไหมครับคือผมทำงานไปมันมันทำจนง่วงอ่ะจริงๆถ้าถ้าคนเราไม่นอนได้ผมเนี่ยคนหนึ่งไม่นอนเอาจริงๆ คือผมทำงานเนี่ยผมทำจนง่วงอ่ะผมถึงจะแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วว่าต้องนอนอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นแบบนั้นจริงๆวันนี้เราทำงานหนักจริงๆเพื่อคุณทุกคนแหละครับนะฮะ เงินแค่นี้นะครับมันไม่ได้แบบโอ้โหมันไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยอะไรมากมายหรอกนะครับ แต่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณจากนี่เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้ประสบการณ์การปรับเอฟเฟกต์การ set up กีตาร์ด้วยนะไม่ธรรมดาการ set up กีตาร์ใส่สายยังไงไม่ให้เพี้ยนโอ้โหไปดูได้เลยเด็ดมากเอาจริงๆไม่มีที่ไหนก็สอนก็หรอกเอาจริงๆ นะครับ YouTube นะฮะคุณบอกว่าเฮ้ยก็หาได้ตาม YouTube อ่ะลองไปหาดูนะครับแล้วลองเข้าไปดูก็ได้เข้าไปเล่นๆดูนะครับ จะพบว่าเฮ้ยไม่มีใน YouTube ไอ้ที่มีใน YouTube คือผมไม่สอนหรอกไอ้ไล่ไล่สเกลอะไรพวกเนี้ย ไปดูได้เลยครับผมผมไม่ได้สอนนะเอาจริงๆเพราะว่าคือคุณหาได้ใน YouTube อยู่แล้วอะคือใครมันก็สอนได้และสเกลแต่ การนำไปใช้ต่างหากที่คุณต้องการถูกไหมอ่าคุณได้อยู่แล้วสเกลพวกนี้คุณโอ้โหไล่แบบมือฉมังผมเชื่อแต่การนำไปใช้ผมบอกได้เลยว่าน้อยมาก หาคนสอนยากมากแล้วนำไปใช้แบบถูกด้วยนะถูกด้วยนะบนเวทีจริงๆด้วยนะไม่ใช่แบบมโนว่าเอ้ยเอาไปใช้ถูก ตีคอร์ดเล่นคนเดียวในห้องไม่ใช่นะคือเราต้องแต่งเพลงไปประกวด จนชนะเลิศจากที่เชียงใหม่หรือว่าเข้ารอบสิบหกคนที่ฮาร์ดร็อกพัทยาหรือชนะเลิศในจังหวัดตากนี่นะให้ดูพวกป้ายพวกอะไรนี่เห็นไหม นี่คือประสบการณ์โดยตรงครับคุณนะครับเราไม่ได้แบบเอ้ยมาแบบจะสีจะสามาสอนคุณไม่ใช่นะฮะเราของจริงแน่นอนนะครับนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหโคตรขี้เหร่ผมตรงๆนะมันเทียบไม่ได้เลยเอาจริงๆมันเทียบไม่ได้กับประสบการณ์ทั้งชีวิตแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่รู้จบนะครับอัดอะไรดีเอาใส่ไปมีอะไรดีเด็ดๆเอาใส่ไปอีกอย่างเงี้ยโอ้โหมันต้องมีต้องเข้าแล้วนะครับนะบางคนบอกเฮ้ยมันจะมารีวิวหรือเปล่าอ่ารีวิวด้วย <laughs> รีวิวด้วยนะครับคุยกันไปด้วยนะครับช่องยำบุกจะไฟก็เป็นแบบนี้แหละครับ เขาเรียกว่าสัพเพเหระนะครับนะก็คุยกันเป็นประสบการณ์ไปขายของไปด้วยอะไรด้วยนะอย่าไปถือสาผมนะครับนะเพราะว่าวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตเป็นหนึ่งตัวอย่างนักดนตรีนะครับเขาบอกว่านักดนตรีเนี่ยโอ้อย่าไปเป็นมันเลยเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อเต้นกินรำกินไม่รวยหรอกอะไรเงี้ยไม่ไม่จริงนะผมบอกเลยทุกอาชีพมีคนที่รวยเพราะฉะนั้นนะการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือ แน่นอนครับการเล่นดนตรีเป็นความสุขแต่เล่นยังไงให้ได้เงิน เล่นยังไงให้สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ นี่นะครับนี่คือโจทย์ที่เราจะต้อง ตีต่อไปเห็นไหมเนี่ยผมมาทางนี้ของผมเลยนะครับทางนี้ก็คืออ่าอย่างเช่นปรับเอฟเฟกต์ multi อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมาหา Jumbo Guitar Fire อ่าขาย multi effect หรือขายกีตาร์แลก turn ก็ต้องมาหา Jumbo Guitar Fire แบบนี้เห็นไหมอ่าแล้วก็คือเป็นธุรกิจแล้วก็เล่นด้วยเพื่อความสุขด้วยนะครับผมมีความสุขที่ได้เล่นกีตาร์นะครับนะแล้วก็มีความสุขที่สามารถจะเพิ่มพูนนะครับนะในธุรกิจนะครับอะไรเนี่ยได้เลี้ยงครอบครัวได้พูดง่ายๆเลยนะครับประมาณนั้นเนาะเห็นไหมอ่านะครับและทุกคนก็จะมีเขาเรียกว่าแนวทางของตัวเอง แล้วกันนะครับนะก็ต้องเล่นให้มันแบบว่า คือเล่นให้มันแบบอ่าคือพูดง่ายๆคือเล่นให้มันมีตังค์อะนะครับทำยังไงก็ได้นะครับนะประมาณนั้นเลย อ่านะครับอ่าดูเสียงที่ผมเซตดิเห็นไหมคือมันมันมันไม่แบบคุณลองฟังดูแล้วกัน เห็นปะคุณลองฟังดูแล้วพิจารณาดูว่านี่มันของจริงหรือเปล่าที่มันมาโม้โม้ให้คุณฟังเห็นปะเออของจริงแน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วนะซื้อกันพวกจะไฟเห็นไหมอ่ะใช้การได้ทุกปุ่มจัดไปนะพี่ชายตัวนี้ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ปิดไปแล้วนะแต่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับถ้าผมเอาคลิปไปลงใน YouTube หรือในต่างๆที่คุณเห็นเนี่ยนะครับ ก็คือมันสามารถสั่งได้ตลอดคือมันจะมีของเข้าของออกตลอดนะครับคุณสามารถอ่ะเอออยากจะได้เสียงแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เอาคลิปเนี้ยไปแปะให้ผมหรือไปส่งลิงก์ให้ผมก็ได้ผมก็แน่นอนครับมันอยู่ในคอร์สสอนของผมแล้วผมปรับยังไงก็เหมือนกันอยู่แล้วนะอ่านะครับประมาณนั้นอ่ะโอเคจัดไปขายจริงส่งจริงชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์สายกีตงกีตาร์ครบคอร์สเรียนครบซื้อขายแลกเปลี่ยนจัดไปครับ